ใครที่กำลังเผชิญปัญหาสิวอุดตัน ผิวหมองคล้ำไม่สดใสต้องลอง ขอแนะนำ The Skin Collection Serum AHA สิบเปอร์เซ็นต์บวก บี เอช เอ สองเปอร์เซ็นต์ เซรั่มช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน เผยผิวใหม่ที่สว่างกระจ่างใส พร้อมจัดการปัญหาสิวอุดตันอย่างตรงจุด รายละเอียดสินค้า เอ เอช เอ สิบเปอร์เซ็นต์บวก อี เอช เอ สองเปอร์เซ็นต์ พลังผลัดเซลล์ผิวคู่ เอ เอช เอ ช่วยผลัดเซลล์ผิวชั้นนอก เผยผิวใส บี เอช เอ ซึมลึกจัดการสิวอุดตันถึงรูขุมขน เผยผิวกระจ่างใส ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสียหมองคล้ำ ให้ผิวดูไบรท์สดใสขึ้น จัดการสิวอุดตัน ช่วยละลายสิ่งอุดตันในรูขุมขน ลดปัญหาสิวหัวดำ สิวหัวขาว อ่อนโยน ปราศจากสารระคายเคือง Fragrance Free Alcohol Free Allergen Free Paraben Free มีสารบำรุงผิว ผสานแพนเทนอล อะแลนโตอิน และอะโลเวราช่วยปลอบประโลมผิว ใช้เฉพาะกลางคืน ทา สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด สำหรับผิวแพ้ง่าย ทาทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วล้างออก ขนาด สามสิบมิลลิลิตร ใช้ได้นาน คุ้มค่า อายุการเก็บรักษา สาม ปี มั่นใจในคุณภาพ คำเตือน ควรทดสอบอาการแพ้ก่อนใช้ และไม่แนะนำสำหรับผู้ที่ทำเลเซอร์บ่อยครั้ง ห้ามใช้ในเด็กต่ำกว่า สาม ปี บอกลาสิวอุดตัน ผิวหมองคล้ำ เผยผิวใหม่ที่เรียบเนียน กระจ่างใส ด้วย The Skin Collection Serum AHA สิบเปอร์เซ็นต์บวก บี เอช เอ สองเปอร์เซ็นต์ สั่งซื้อเลย ผิวใสสุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ โค้ดนี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ